เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ อยู่ผม Fiw TV นี่คือ Minecraft Survival Part 2 นะครับ กับซีซั่นที่ 2 โอเค หลังจากที่ part 1เราปิดคลิปไปพอดีนะครับ เป็นตอนกลางคืน เดี๋ยวเราไปเอาไม้ขาวข้างๆนี่ก่อน มันจะมีต้นไม้ขาวอยู่นะครับ เพราะว่าเราต้องการไฟ โอเค ทำไมเหมือนมันกระตุกกระตุกยังไงไม่รู้ โอเค ขุด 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 ไม่ใช่ขุดดิ ตัด ใคร บ้านใครเขาขุดไม้กัน ปะโท โอเค เราได้มา 5 จะเรียกว่าก้อนดีไหม 5บล็อก 5ท่อน 5 อะไรดี โอเค เอา เอ้ย ดาบมานี่ก่อน เราเอาอะไรเป็นเชื้อเพลิงดี เอาไอ้นี่แหละ เป็นเชื้อเพลิง สัก3น่าจะพอ เราจะคราฟเอาโครนะครับ โค ไม่ใช่วัวนะ ไม่ใช่โคกระบือ โครทานนะครับ สวัสดีเจ้าแมงเอ๋ยแมงมุม เฮ้ย อ้อย มานี่ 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 เรียบร้อย ได้ string ใช่ไหมเขาเรียก string string นะครับ string นะฮะ G string นะ เอาไม่ใช่ โอเค เอาเก็บ รู้สึกว่าไม้น่าจะไม่พอ เดี๋ยวเอาเพิ่มไปก่อน ปุ๊บ โอเคครับ เราได้ยินเหมือนเสียงตัวอะไรสักอย่าง เหมือนว่าจะอยู่ด้านบน หรือเปล่า โอ้โห ไม่ด้านบนอะ ข้างๆกูเลยเนี่ย ไม่มาด้านบนแล้ว โอเค ได้เลเวลนะครับ ได้เลเวลมาหน่อยหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะเอา torch ไปปักด้านบนตรงนู้นด้วย กันมัน spawn นะฮะ โอเค เดี๋ยวดูก่อน โอเค เราได้ coal มาแล้วนะครับ เราจะ craft stick ก่อน เดี๋ยวเราต้อง craft stick ประมาณนี้แหละ เอ้ย กล่อง craft torch โอเค เอ้ย ได้อีกอันหนึ่ง เอาอีกอันหนึ่ง โอเคครับ ได้ torch มา 16 16 เขาเรียกเป็นอะไรอะ torch 16 แท่ง 16 ก้าน 16 อะไรอะ โอ้ ใช้ศัพท์ไม่ถูก โอเคครับ ตอนนี้อีกหนึ่งปัญหาก็คือเราขาดแคลนเรื่องของอาหารนะครับ เราไม่มีอาหาร คือสัตว์ผมไม่อยากฆ่าเท่าไหร่อ่ะ ผมอยากจะเก็บมันเอาไว้ คือแบบ เอาไว้ใช้ อะนะฮะ คือถ้าเราฆ่ามันเนี่ยเราก็แบบ ก็จะไม่มีไงแต่ถ้าเกิดเราเอาเก็บมันมาเพาะพันธุ์อะไรอย่างนี้เราก็จะได้ ใช้มันต่อไปนะครับแล้วผมก็เลยยังไม่อยากจะฆ่ามันเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าผมเคยเล่นแบบบางแมปอย่างเงี้ยสัตว์มันแทบจะไม่มีเลยอะนะครับ เราก็เลยต้อง ประหยัดประหยัดเอาไว้นะฮะโอเคผมจะมาปักด้านบนตรงนี้ด้วย นะครับ creeper โอ้โหมีไอ้นั้นด้วย Enderman นะครับด้านล่างจะลงดีๆโอเคนี่แหละ มี skeleton อยู่ตรงนู้นหนึ่งตัวนะครับมันเห็นเราไหม ไม่น่าเห็นเราโอเคเราจะ อะไรดีเราจะไปลงเหมืองดีกว่านะครับเหมืองตรงนู้น นะฮะ เดี๋ยวเราจะเอา ไอ้นี่ไปด้วย เอา crafting table ไปด้วยนะครับ เผื่อจะได้ craft อะไรในเหมืองเอา pickaxe มาเอาหินมา เอาไม้มาด้วย แอปเปิลไว้นี่แหละครับ ขี้เกียจพกไปด้วย สวัสดีเจ้าไก่กุ๊ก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  โอเคมีไก่พอสมควรแล้วนะฮะ โอ้โหตอนนี้ความหิวเราเหลือหลอดเดียว <coughs> เราคงจะ เดสมองเทงกันเร็วๆนี้นะฮะ เฮ้ยเสียงเหมือน skeleton อยู่ไหน ใต้นี้เหรอ แน่ๆเลย เดี๋ยวทอดปักลงไปก่อน ได้ไหมเนี่ย ปึ๊บ อยู่ไหน เอาไม่มี อยู่ไหนอะ แล้วยิ่งเหมือนแบบแกรกแกรกแก๊กแก๊กอะไรแถวๆเนี้ยเสียง skeleton นะฮะ แก๊ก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 แถวๆนี้ อุ้ย Enderman ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะฮะดีแล้ว โอเคอ้าว กำ โอเคเราจะโละมันทิ้งก่อนละกันนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยไปปลูกใหม่นะครับ หรือจะปล่อยไว้ดีปล่อยไว้ก่อนก็ได้ โอเค โอเคปล่อยไว้ก่อนก็ได้เอาแค่นี้พอเดี๋ยวเราเอาซีดไปล่อไก่ก่อนนะครับ ไก่จ้า <coughs> โอ้ย ขออภัยมี ไอเสมหะที่คอ วิ Enderman ก้มหน้าไว้ ก้มหน้าไว้ มานี่เร็ว ไป โอเคครับเรามีเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะฮะ เป็นเจ้าไก่นะครับสองตัว สองตัวนะครับ มานี่มานี่ มานี่เร็วเดี๋ยวเราจะจับมันเข้าบ้านก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยว เรา จะรอเช้านะครับแล้วเดี๋ยวเราจะคราฟ ไอ้รั้วนะฮะทำเป็นฟาร์มไปนะครับ เดี๋ยวเอา dirt มาหน่อย โอเค นี่แหละ มานี่สิ โอเค อยู่ในบ้านนะ เดี๋ยวพ่อมานะลูก ไปครับ เราจะลงเหมืองกันนะฮะ คือตอนแรกผมคิดว่าเหมืองเนี่ยจะไว้ทีหลังสุดเลย แต่เอาไปเอามาก็เดี๋ยวลงก่อนเลยก็ได้ครับ เราจะลงไปด้านล่างตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเอา dirt ปิดไว้ก่อน ครับ กันตัวอะไรมันมาตกใส่เรานะฮะ ผมเคยเล่นอยู่นี่แหละ ลงเหมืองขุดหลุมลงเหมือง พอลงมาได้สักพักหนึ่งปุ๊บ creeper แม่งหล่นลงมาตาม ตูมตาย อุ้ย อ๋อ ตอนนี้เราจะหิวตายกันแล้วครับ แต่รู้สึกว่ามันจะไม่ถึงกับตายเลยมั้ง มันจะครึ่งหลอดหรือเปล่า โอเค ไม่เป็นไร ถ้าตายก็คือของตก เดี๋ยวเราค่อยเดินมาเก็บใหม่ เราจะหาลงหาแร่หาเลอหาอะไรกันไปก่อนนะครับ ตรงนี้ จะมีไหมเนี่ย ดูจากทรงแล้ว ถ้าจะหายากอยู่ หรือว่าเราจะลดไปเรื่อยๆจนตายวะเนี่ย โอ้ my god อ้าว พังไปอีก โอ้ ชีวิต อันนี้มา เราจะคราฟ pickaxe stone นะครับ pickaxe หิน นั่นเอง นะครับ โอเค คือกูจะตายไหมเนี่ย ผมก็ไม่เล่นนานจำไม่ได้เหมือนกัน มันจะตายหรือเปล่า ไม่เป็นไร ตายก็ไม่เป็นไร ตายไหม โอ้โห bye bye ครับ จังหวะนี้ see you again โอ้ เช้าพอดีครับ โอเค เช้าพอดี มี creeper อยู่ตรงนู้นหนึ่งตัว โอเค เดี๋ยวลงดีๆ ลงดีๆ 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 ตุ๊บ โอเคครับ เฮ้ยเฮ้ย ซอมบี้ ซอมบี้ เอโยเฮ เอโยเฮ ซอมบี้ โอเค เราจะปล่อยมันไปก่อนครับ เพราะเดี๋ยวมันก็คงจะตายไปเองนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องโดนแดดเผาตายนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็เช้าแล้วนะครับ อย่าเดินมา อย่าทำหนู ไม่เอา ไม่เอา ตายตายไปก่อน เร็วๆ ตายตายไปก่อน ตายสิ เออ แค่นั้นแหละ ไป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  ตายเร็วๆดิ โอ้โห อะไรตายช้าแท้ แดดขนาดนี้แล้วยังไม่ตายอีก ตาย ตายนะบัดนี้ ตายนะบัดนี้ เจ้าต้องตาย โอเค เรียบร้อย โอเค เราจะไปดูด้านล่างต่อนะครับ ของเราน่าจะยังอยู่ แฮ่เห็นไหมยังอยู่ นะครับ โอเค เราจะ เอ้ย ไม่ใช่ ขวาน เดี๋ยวเราค่อยกลับมาขุดมันต่อแล้วกันนะครับ เราจะไป ทำ อย่างอื่นกันดีกว่านะครับ ตรงนี้เดี๋ยวปิดไป โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ เอาทิ้งก่อน นะครับ โอเค เราค่อยไปปลูกกันใหม่นะฮะ เราจะปลูกเอาไว้ ใกล้ๆบ้านนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราจะสร้างเป็นบ้านละกันนะฮะ แถวๆนี้ เราจะปลูกไว้ตรงไหนดี ถ้าตรงนู้นมันไกลไปนะครับ เราจะปลูกเอาไว้ตรงนี้ละกันนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาปลูกแล้วกันนะฮะ ปิดประตู โอเค สวัสดีลูกพ่อ โอ้ มีไข่ด้วย ดีมาก เดี๋ยว <laughs> เราก็เปิดประตูไปเปิดประตูมาอยู่ได้ เราจะคราฟไอ้นี่ก่อน ไอ้รั้วนะครับ โอเค หินเราเยอะครับ เราจะใช้เป็นรั้วหินก่อนละกันนะฮะ ประตู โอเคครับ เดี๋ยวเอาของเก็บก่อน ปึ๊บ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  นี่ คงได้ใช้ อันนี้คงไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ โอเคครับ เราจะมาทำ ฟาร์มของไอ้เจ้าพวกนี้ก่อนฮะ ทำไมมึงไม่สนใจ เห็นไหมเนี่ย ซีด เห็นไหม ไม่สนใจกันเลย เฮ้ย สนใจซีดไหม เออ ดีมาก ดีมาก แค่แหละ อยู่ข้างในไปก่อนนะจ๊ะ เดะเรา เอ้ย เราลืมไอ้นี่ pickaxe นะครับ เราลืม pickaxe โอเค นี่แหละ เอ้า ไก่น้อย ไปไหนละลูก โอ้ อยู่ในบ้านก่อนสิ อย่าออกมา Come on Come on baby เออ แค่แหละ ปิดประตู เสร็จกูก็จะออก แฮ่แฮ่ ไป อยู่ข้างในไปซะ โอเค เดี๋ยว <laughs> ทำอะไรไม่ถูก โอเคครับ เราจะทำ ฟาร์มนะครับ ของไอ้เจ้าพวกนี้ก่อนนะฮะ โอเค โอเค มา ฟาร์มไอ้เจ้าพวกนี้ตั้งไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค เราจะก่อรั้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยว ทำไงดี <laughs> วางแบบไม่ออก เดี๋ยวเราก็จะต่อยาวมาทางนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> ขอคิดแบบก่อนจะเอายังไงดี นึกไม่ออก เดี๋ยวเราจะเอาฝั่งนี้แล้วกันครับ โอเค ขุดกลับไป โห ขุดยากมาก โอเค นี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะต่อฝั่งนี้ออกมาเป็น 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง โอเคครับ ไม่ต้องทำอะไรใหญ่ ทำแค่นี้แหละ เล็กๆ เดี๋ยวเราจะ <coughs> ทำตรงนี้เป็นประตูนะครับ ประตูอันนี้แหละครับ ประตูง่ายๆ ไก่มันออกได้ไหม ไม่น่าจะออกได้ ผมไม่ชอบทำรั้ว ผมว่ามันกดลำบากแบบไอประตูรั้วอย่างนั้นนะครับ ผมว่ามันกดลำบากอ่ะ นี่แหละ เอาประตูมาเลย <laughs> จบ ง่ายๆ นี่แหละ โอเค เดี๋ยวเราจะไปล่อไอ้เจ้าตัวเล็กทั้งสองตัว มานี่ลูก ปาตามพ่อมา เข้าฟาร์มกันลูก เข้าฟาร์ม มาเร็ว มาเร็ว กุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊ก เปิดประตู เข้ามา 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 พี่แพะ พี่แพะจะมาด้วยเหรอ แพะหรือแกะวะ โอเคครับ เรียบร้อย โอเค ไม่น่าจะออกได้ แต่มันดูน่าเกลียด น่าเกลียด ผมไปคราฟไอ้นั่นดีกว่า ไอ้ประตูรั้วที่มันเป็นรั้ว ประตูสำหรับรั้วนะฮะ น่าเกลียดไม่ไหว ใช้อะไรบ้าง จำไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวหยิบมาก่อน สติ๊ก ใช่ไหม นี่ไง โอเค ได้ละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาเก็บเข้าไป เดี๋ยวเราจะต้องใช้ฟาร์มแพะด้วยแหละ รู้สึก เราต้องทำฟาร์มสัตว์เยอะๆนะครับ โอเค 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 ประตูนี้ออก แล้วประตูอันนี้ใส่แทน เร็วๆ โอเค นี่แหละครับ เรียบร้อย เราจะลองสำรวจรอบๆดูนะครับ ผมว่ามันมีอะไรบ้าง ผมอัดไปกี่นาทีแล้วดูก่อน อะไรประมาณ 10 เท่าไหร่วะ 10เท่าไหร่ไม่รู้ 10 กว่านาทีแล้วนะครับโอเคเราจะเล่นไปกันสักครึ่งชั่วโมงนะครับกำลังดี โอเค เอารั้วเก็บ ซีดเก็บ เพียกมาดาบมาขวานมา แต่กูจะเก็บไปทำไม ทอชด้วย เผื่อต้องใช้ นะครับ ไข่เอามานี่ เดี๋ยวเราจะปาไข่ลงไปในนี้นะครับ 1 2โอ้โหไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลย จะมีลูกไหม โอเคได้1ตัวนะครับสุดยอดมาก ไปแล้วสวัสดีเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกับแกใหม่ เราจำได้ว่าเราเห็น เหมือนกับ เหมืองหรือดันเจียนอะไรอยู่ รอบๆนี้นะครับผมมีความรู้สึกโอเคเราเห็นแล้วตรงนู้นนะครับเพราะว่า มันจะชอบอยู่ ตามแบบซอกอะไรประมาณตรงนี้นะครับ มันจะชอบมี โอเค มา ได้เวลาสำรวจนะครับมีอะไรบ้าง โอ้โหมืดจัด โอ้โห โอเคครับเข้ามาเราก็เจอกับ ไอรอน นะครับ เดี๋ยวไม่ใช่ขุดๆดีๆ creeper ระเบิดตู้มตายห่า ไม่เอานะแบบนี้ไม่เอา โอเค เราได้ไอรอนกันแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเอ้าเดี๋ยวกูจะ โอเคนี่แหละ ประมาณนี้ครับ ได้ไอรอนมาแล้ว8ก้อน มีอีกไหม ตรงนี้มีอีกไหมไอรอน โอ้โหทาง น่ากลัวไม่เอาเดี๋ยวเราไม่ลงตรงนี้ไม่ลงนะครับทางมันนั่นเกินไป มันอันตรายแก่ตัวเราเองนะฮะ
ร้อนหนาวสลับไปเรื่อยๆอย่างนี้ทั้งปีป่ะ
โอเคครับตรงนี้มี ไอรอนนะครับแล้วก็มีโครด้วยนะครับ ถ่านนะฮะถ่าน โอเคเราได้ iron มาประมาณ13ก้อนแล้วนะครับ iron มา13 14ก้อนนะครับโอเค เราจะขุดถ่านกลับไปด้วย ก่อนที่มันจะมืดนะครับไม่รู้จะได้กี่ก้อน โอเคขุดขุดขุดสะบัดแขนขุดขุดขุด ขุดไปขุดไป เราจะขุดให้หมดตรงนี้แหละครับ มันมีกี่ก้อนเราจะเอากลับไปด้วยนะฮะ โอเคเลเวล2แล้วครับ เรากลับไปรีบกลับไปที่พักดีกว่านะฮะก่อนที่ ความหิวเราจะหมดแล้วเราจะตายห่าเอานะครับ โอเคกลับทางไหนวะ ทางนี้ ใช่เราจำได้ เมื่อกี้เราลงมาทางไหนเนาะเราลงมานี่ใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้เรายังไม่ได้ลงขอลงหน่อยแล้วกันขอลงหน่อย ขอลงหน่อยขอลงหน่อย มีอะไรโอ้ จะมืดแล้วจะมืดแล้วจะมืดแล้วกลับบ้านอย่างด่วนๆแต่เราวิ่งไม่ได้กำ โอเคไปกลับบ้าน ตื้อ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  โอ้โห เหมือนคานอะกอกแก๊กกอกแก๊กเอ้ยเดี๋ยวทำไมผมมีความรู้สึกเหมือน Build Boarding ผมไม่ได้ปรับ Build Boarding นะครับ มันก็เลยไม่มันเดินไม่สมจริง นะฮะ โอเค เข้าบ้านก่อน <coughs> เราจะปักทำไมเนี้ย โอเคครับได้ของมาหน่อยนึงนะฮะ part นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมกับ การสำรวจรอบๆนะ part 2ก็ยังไม่มีอะไรอีกตามเคยนะฮะ ก็เดี๋ยวกลับพบกันใหม่ใน part 3ละกัน part 3สัญญาว่าเดี๋ยวจะ ทำอะไรให้มันดีๆกว่านี้หน่อยนึงนะครับผมโอเคลาไปก่อนสวัสดีครับ